ต้นไป นึกออกป่ะ คือทำใจซะเถอะว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิด
ครับ
เกิดจะดีแล้วเราจะได้มีภูมิคุ้มกันพออาทิตย์หน้าถ้ามันต้องเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง เราก็ไม่นั่นละเหมือนพี่ซันนี่บอกผมเลิกตื่นเต้นละผมมีแต่แบบว่าลุ้นมันดีเหมือนซันนี่ซาดิสอะ ซันนี่แบบว่า มันออกไปยืนผมประกาศ W11 ผมก็ไปยืนแล้ว
เมื่อวานผมดีใจมากเลยครับ
ทำไม
ทางข้าพี่ซันนี่เข้ามาด้วยครับ
แฟนคลับพี่ซันนี่เหรอรู้ได้ไง
เห็นครับผมจำเขาได้คือคนนี้เขาแบบมันจะ
ยืนหน้าเวทีเหรอ
ครับแล้วเขาเชียร์ผมไงเหมือนแบบ
ก็คือถึงพี่ซันนี่ไปแล้วเขาก็ยังมาเชียร์โซ่
ใช่ครับเขาก็แล้วผมจำหน้าเขาได้เขาเป็นเหมือนเป็นตัวยงของพี่ซันนี่ครับ
คือ ทุกวีคมาพร้อมกับป้ายของพี่ซันนี่
ทุกวีเขาจะมา จะเป็นคนนำนะครับ
แล้วอาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้เขามาครับ
โดยไม่ได้มีป้ายของซันนี่แล้ว
มีป้ายพี่ซันนี่ครับ
มีป้ายพี่ซันนี่อยู่
มีป้ายพี่ซันนี่ครับแต่เขามาเชียร์บอกว่าเออสู้ๆนะอะไรเงี้ย
เหรอ
แต่ก็ถ่ายรูปคู่กับแฟน คลับของผมอะไรเงี้ย
อยากจะฝากบอกอะไรพี่ๆเข้าไปไหม กองเชียร์ของพี่ซันนี่ที่เข้ามาช่วยโซ่อะ
ก็ขอบคุณมากครับแบบเหมือนแบบดีใจครับแบบเหมือนพี่เขามาอยู่แล้วก็มา
ถึงพี่ซันนี่ไม่อยู่แล้วแต่เขาก็ยังมาเชียร์โซ่
เชียร์ ครับ ครับดีใจครับแล้วเห็นป้าย ก็ผมจำเขาได้เขาน่ารักอยู่แล้วครับ
แล้วอยากจะขอบคุณเขาไหม
ขอบคุณครับแบบ ที่มาเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยครับ
เขาเห็นในความพยายามของโซ่ไงที่อาทิตย์ก่อนนั้นที่พี่บอกว่าโซ่ควรจะไปเกาะติดอยู่กับซันนี่ไม่ควรจะเล่น อะไรที่แบบว่าไร้สาระกับสาวๆหรือเด็กผู้หญิงในบ้านอีกแล้วไปลองใช้ชีวิตแบบที่ซันนี่ใช้ดู ซิว่ามันเป็นยังไงระเบียบวินัยในร่างกายของเราก็ดีขึ้นระบบความคิดของเราก็ดีขึ้นความแข็งแรงก็มีแถมยังได้ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาอีกเมื่อไปอยู่กับซันนี่
ครับเหมือนแบบ จากเมื่อก่อนผมขึ้นมาทีไม่ค่อยกล้าทำอะไรเมื่อวานตอนขี้คอครับคเนตอะ ผมก็ไม่คิดว่า ตอนแรกอะ ครูเขาบอกไม่ต้องทำอะไรดีกว่าแบบ เอาวะเอาพี่นิสัยพี่ซันนี่มาใช้ ดื้อเป็นแม่งเลย
โอ๊ยดื้ออะไร
<laughs> ดื้อเลยครับ ดื้อเลยครับผมก็เลยลองมั่ง ขึ้นเลยครับให้เน็ตบอกเน็ตเดี๋ยวตอนจบขึ้นคอเลยนะ เน็ตไม่ขึ้นเลยครับอะไรเงี้ยก็ เอานิสัยแปลกๆพี่ซันนี่มาใช้มั่งแบบ พูดไปบนเวทีครับอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย
ถึงจะเอานิสัยของซันนี่มาใช้ก็ต้องเลือก เพราะซันนี่เขาก็รู้ว่าเขามีบางอย่างที่ไม่เหมาะจะเป็นตัวอย่างที่ให้ใครเลือกเอาไปใช้
ครับ
บางอย่างเขาก็เหมาะเขาก็รู้ตัวเองว่านิสัยหำหามของเขาที่คิดอยากจะทำก็ทำโดยไม่ปรึกษาใครเป็นนิสัยที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนิสัยบางอย่างของซันนี่กลับมาใช้ด้วยเพราะซันนี่เขาโตแล้วเขาทำพลาดไปในวันนี้ด้วยการเลือกนิสัยแบบนี้มาใช้แต่วันอื่นเขาจะรู้ว่า เขาจะไม่ทำอะไรต่อไปงั้นเราอย่าคิดว่าเรื่องแบบนั้นมันเป็นเรื่องดีไปทุกเรื่องไม่ใช่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นการทดลองของเขา งั้นเราอย่าถ้าเรามีอะไรอ่ะมีวิสัยทัศน์ไม่พอมีวิจารณญาณไม่ดีพอ เลียนแบบแต่สิ่งที่ดีดีกว่าอย่าไปเลียนแบบสิ่งที่จะพลาดพลั้งได้ง่าย
ครับ
แต่ก็นึกถึงพี่ซันนี่ใช่ไหมเวลาทำ อันนั้นนะเมื่อวาน นึกถึงว่าฉันทำขอทำ
ถามว่า เห็นเขา ทำบ้างผมว่าเฮ้ยเราก็ทำได้เลยว่ะเลยผมก็ทำเลยครับ
แล้วตอนร้องเพลงเสร็จไปกับคู่ของตัวเองในแต่ละคู่กับไอซ์พอออกไปหลังเวทีแล้วยังไง
ไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่รู้สึกอะไรแล้วคุยกันไหมขอโทษกันไหมนู่นนี่ต่างๆกันไหมหรือขอบคุณอะไรกันไหม
ไม่ ก็แบบไม่ขอโทษไปอะไรครับแบบก็แบบเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ไอซ์ก็บอกว่าเต็มที่แล้วโซ่ก็บอกเต็มที่แล้วแล้วกับเนสล่ะ
กับเนทอะเนทก็เฮ้ยเพี้ยนมากบอกโหไม่เป็นไรเนทแล้วก็เต็มที่กันแล้วอะไรเงี้ยอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย ก็จะมีแซวเล่นๆครับถึงเนทจะเพี้ยนมากกับโซ่นิดหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ก็แซวครับ
ก็ดีเพราะพี่อยากให้โซ่ผ่อนคลายเร็วๆ